สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ เคยไปกราบหลวงปู่คำบุนะครับหลวงปู่คำบุนะครับ ที่วัดกุดชมพูนะครับก็ได้ ผ้ายันหลวงปู่มานะครับสองผืนนะครับผม แล้วก็ได้บูชาพระเครื่องนะครับพระเครื่องแล้วก็วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับผมตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ได้ ท่านได้เมตตานะครับเมตตาจารอักขระนะครับจารอักขระให้ แต่ ทางกับผมนะไม่ได้ให้ท่านจารตรงแผ่นหลังนะครับปกติแล้วท่านจะจารอักขระ ที่แผ่นหลังนะครับ แต่ว่า ก็ไม่เคยสักไม่เคยจารนะครับกลัว เจ็บนะครับก็เลยไม่ได้ให้ท่านจารหลังซึ่งท่านก็ มีความเชี่ยวชาญในอักขระนะครับอักขระเลขยันต์ในการจารนะครับแต่ท่านก็เมตตานะครับท่านเมตตาได้จาร แผ่นยันให้นะครับนี่ครับ ก็เป็นแผ่นยัน ที่ท่านจารให้นะครับ เป็นอักขระขอมโอ้โห ขอมไปแล้วครับกระโดดไปแล้ว เป็นแผ่นยันนะครับแล้วก็ไปนมัสการท่านหลายครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับก็ให้ท่านจาร นี่ครับมีหนึ่งเดียวเลยนะครับนี่ครับอักขระนะครับผม อักขระ เป็นอักษรธรรมนะครับอักษรธรรม อันนี้ก็เป็นกระดานนะครับกระดานบ่านะครับไม่ได้ใช้แล้วนะครับพอดีเป็น ตอนนั้นน่าจะเป็น C3 นะครับ C3 ถึง C6 ก็ไม่ได้ใช้นะครับก็เลยให้หลวงปู่ท่านจารอักขระให้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม มีหนึ่งเดียวเลยนะครับผม ก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับในการ ดำรงชีวิตในการประกอบอาชีพการงานนะครับระลึกถึง บุญคุณคุณงามความดีนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในการทำงานด้วยนะครับเป็นคาถาแต่เคยถามเพื่อนๆนะครับเขาบอกว่าเป็นคาถาด้านมหาอำนาจนะครับอักขระที่ท่านได้เขียนจารไว้ ของหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูนะครับผม ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้แล้วท่านก็ จารให้นะครับผม ก็เป็นหนึ่งเดียวเลยนะครับหนึ่งเดียวเลยแต่อักขระที่เป็นแผ่นยัน พอดีเป็นแผ่นยาวเป็นแผ่นทองแดงนะครับว่ามีอักขระ นะครับเป็นแผ่นจานที่ท่านได้เมตตานะครับผมท่านมีความเมตตานะครับมีความเมตตาต่อศิษย์ที่ไปกราบไหว้นะครับผมพอดี ไม่สะดวกจับนะเพราะถ่ายมือถือนะครับผมนี่ครับ เป็นอักขระที่ท่านเมตตาก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้เป็นมงคลกับตัวเองนะครับถึงจะไม่มีมูลค่าราคาอะไรนะครับแต่ก็เป็นมูลค่าทางจิตใจนะครับ สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ อันนี้ก็สวยงามนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูนะครับผม